ก็เนี่ยฮะทุกคนนะเด็กๆของเราก็มาอยู่ที่พูลวิลล่าแล้วนี่ นี่ทั้งหมดหกกุมารนะฮะทุกคน นี่ก็มีแค่พูลวิลล่าที่นี่นะคะที่ให้น้องๆมาได้ครบทั้งหกตัวของเรานะคะก็เลยได้มาที่นี่นะคะทุกคนเฮ้ย ตีเด้ นี่นะฮะทุกคนคือวันนี้คือเราก็ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันอันนี้รีวิวนะในห้องครัวนะฮะโต๊ะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน นี่ห้องนอนเล็กนะฮะก็จะประมาณนี้ปุ๊บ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 นี่โอเคเสร็จเอ้ยออกมาออกมานะฮะแล้วก็ เฮ้ยยัง เฮ้ยโวยวายบ่เขาพูด นะฮะแล้วก็เฮ้ย ออกมาออกมาเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนใหญ่ปุ๊บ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 โอเค ห้องใหญ่แล้วก็ห้องน้ำปุ๊บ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  ตอนนี้ก็คือไม่ใช่คือที่นี่ก็คือที่หัวหินนะฮะพูลวิลล่านะฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ให้เด็กๆอยู่ในบ้านก่อนเพราะว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงก็ เหนื่อยแล้วเพราะว่าถ้าปล่อยออกมานี่โตน้ำแน่นอนนะฮะ เราก็เลย ให้เด็กๆอยู่ในบ้านก่อนคืนนี้นะไม่ได้ให้ใครเล่นน้ำเลยแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่าเด็กๆเนี่ย จะอ่อนอวดสตอรี่มากขนาดไหนนะทุกคน <laughs> ไปแล้ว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 พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน อย่างนี่ ในนี้มันยังน้อย ในนี้ยังน้อยไปเบิ้งเพื่อนไปเบิ้งเพื่อนทุกคนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่พูลวิลล่านะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบักเถิกนะฮะว่าเข้าตุนนะตุน ทำอะไรมา ไปเส ไปเส ไปเลยไปเลย ไปเลยไปใส่ไปใส่พี่น้อง ออกมาหาปลาปลามาตีปลามาตี หาปลาไป มาลูกมาหามาหาปลามา เอาเร็ว โอเคมาครับเฮ้ยป๊าป๊ามาครับให้คนเก่ง ปลาฟูไปพาน้องไปพาน้องไป ไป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  ไปลูกไป ไปลูกไป ฟู กลัว ไป ไปลงไป ไปเลย ฟู โอ้ แค่แค่แค่ ลูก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  อ้วนมาเอาลูกดู เงียบกิ๊บ เบิ้งเบิ้งติดไม่ควันกูคัก พี่น้อง เราเดินทางมาจากอุดรธานีตอนนี้อยู่ที่รถ เดินทางมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะตอนนี้ประมาณ
ใช่ไหมคะคือขนาดนี้กลัวมัน หักเพิ่ม
เกือบ9 โมงแล้วทุกคน
ให้เราพุ่งเข้าหาก่อน
ใช่
ไม่เอาดูแค่ว่า
คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยถือเท่าไหร่แต่ว่าเงา
มันพอดีกันไหมคะ
รีบอัดกันมาตอนนี้
ติดเลย
ตอนแรกเราจะ power เรา2,000นะฮะตอนแรกเราจะเข้าไปแช่ในน้ำนะก็เลยแบบว่าเกรงใจเขาเกรงใจ
ไม่
ของคุณครูเลยนะเพราะว่า
ไม่ติดไม่ติดตรงอันนั้นนะ
มาแรกเราก็ติดก่อน
ไม่ติดให้โดน